สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องบ่าวเพ็ชร คอสะพานมาพบมาพ้อกับพี่น้องคือเก่านะครับเนาะพี่น้องทางประเทศไทยนะครับสบายดีพี่น้องทางสปปลาวสิจ่าพี่น้องทางเวียดนามนะครับเนาะ แล้วก็พี่น้องทางมาเลเซีย อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์กัมพูชานะครับสุผู้สุคนเด้อนะครับเนาะที่บ่ได้เอ่ยนำนะครับ กับมื้อนี้นะครับ เมนูคือเก่าเมนูประจำช่องนะครับเนาะขาดไปหลายมื้อ บ่ได้มาพบพ้อพี่น้องประมาณจัก ห้าหกมื้อพุ่นล่ะพี่น้องเนาะนะนะครับด้วยภาระงานด้วยอะไรหลายๆอย่างนะครับเนาะก็เลยบ่ได้ถ่ายนะครับมื้อ ช่วงนี้เป็นเลาะ กินบุญเนาะพี่น้อง แห่บุญตามบ้านต่างๆแต่ว่าเพชรอยากถ่ายมาอยู่แต่ว่าถ่ายบ่ได้พี่น้อง เนื่องจากว่าข้างๆเพิ่นก็เปิดเพลงเปิดหยังก็ติดลิขสิทธิ์ติด อ่าของ YouTube นะครับเนาะบ่าวเพ็ชรก็เลยบ่ได้ถ่ายนะ มา พี่น้องหั่นเรียบร้อยแล้วนะครับมื้อนี้ได้เนื้อเสือฮ้องไห้เด้อพี่น้องนะ แน่นแค่คักแข็งแน่นแล้วก็ ตับ พี่น้อง ตอนบักไงคือเก่าหั่นละหั่นเรียบร้อยแล้วนะครับตับนะนะ สั่งเอาเลยนะ นะเป็นครึ่งโลก็เลยก็ได้เด้อพี่น้องนะครับร้านก็ที่บ่าวเพ็ชรเคยบอกไว้หั่นล่ะอยู่หม้องเก่าหั่นล่ะอยู่ ทางเลยเอาตอนนั้นแค่ไปทางบ้านก้องครับพี่น้องอยู่ทางขวามือ ใจดีเว้าดีนะครับแถมพร้อมนะมีบุญมีงานแบบเด้อพี่น้องทางนายุ่ง ทางโนนทองทางบ้านก้องแล้วก็ทางนาแค่นะ ไปใช้บริการเพิ่นได้นะครับเนาะโทรหาเพิ่นนะครับเดี๋ยวจะให้เบอร์โทรไว้ให้เด้อ นะครับ บ่าวเพ็ชรก็โทรประจำละสั่งเอา ประจำนะครับ มากับข้าวเหนียวฮ้อนๆเป่ามุนซะก่อน ลองเบิ่งเนื้อเสือเด้อพี่น้องเบิ่งเสือฮ้องไห้นี่มันต้องมันแล้วก็มีติด เนื้อพร้อม เดี๋ยวเพียเฮาเลี้ยวเบิดซุอย่างละ นุ่มๆ <laughs> เต็มถาดอ้าหยังกับเบิ่ง ตัวยเข้าไปคักๆเบิ่ง ผักกับพี่น้อง ผักใบยอดผักกระดอน นี่ อันนี้เป็นหมากแข้งเด้อพี่น้องเด้อมะแว้ง ขมขม นะนัวนัว นะสรรพคุณหลายหวานเป็นลมขมเป็นยาพี่น้อง อืม พริกสด อืม กระเทียม ฮะ โอ้ เนื้อเสือฮ้องไห้นะพี่น้อง สองตอนเลย ผักหื้อกับผักกาดหิน ใบบักตูมเนื้อบักตูม ยอดใบบักตูมนี่พี่น้องถ้าน้องกินร้อนๆนี่ มันจะออกฝาดนะครับนะเอาใบต่อมาแก่จากหน่อยเด้อนะครับ เอฟ ซี บอกนะครับพอดีนะพี่น้องมันจะออกเปรี้ยวๆนิดๆนะ แซ่บใบบักตูมนี่ก็ได้ นะครับ ยอดนี่ฝาดบ่แซ่บหรอกนะพี่น้อง ใบทัดลงมาไกลๆนี่ดิลักษณะแบบนี้ ที่พอดี พอดีกิน มื้อนี้เสือเฮาบ่มีปัญหาเลยพี่น้องใส่ได้เลยบ่หยาบ ปานใด ปกติเนื้อเสือมันหยาบอยู่แล้วเนาะ กับบรรยากาศสบายๆเนาะพี่น้องเนาะ บ่หนาวบ่ร้อน พอดีพอดี อืม หอมยักษ์ พี่น้อง ข้าวตอง ปลูกไว้ห่มหลาย มันสิออกสีเหลืองๆจักหน่อยเด้อ บ่ถึกแดด เอาไปปลูกใส่กระถาง สุดยอด สรรพคุณหลายนะ รสชาติมันก็สิออก อมเปรี้ยวนิดๆนะ ผู้บ่มักก็ว่าคาว กินคาวเนาะ แต่ผู้มักก็หอม ได้กินแล้วแซ่บนะ <laughs> ภาษากลางนี่เอิ้นพลูคาวเด้อพี่น้องเด้อ แต่เป็นเด็กน้อยนี่บ่ให้กินบ่ได้เลยคาวแรง ไปล้างน้ำนี่ยังติดน้ำมันผักไปล้างน้ำนี่กินบ่ได้จักอันเลยคาวเบิด เบิดซุอัน อืม เนื้อเสือนี่ต้องหยำโดนแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง มา ใส่ตับสองตอนเลยพี่น้อง พริกเม็ดหนึ่ง กระเทียม มี ยอดอ่อนแล้วก็มีไอ้ ช่อดอกออกมาพร้อม กระเดา สามตอนเลย มาเด้อมาเด้อ จุบแสบน้ำกันพี่น้อง ตับอีกคำเนาะพี่น้องเนาะ อิ่มแล้ว โอ้บ่มีบ่าวผิงมากินเป็นหมู่กินบ่ได้หลายเนาะมันต้องกินไปคุยไปเนาะพี่น้อง อืม อืม อิ่มคักพี่น้องเอ้ย <laughs> ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามเราชมจนจบคลิปเลย นะครับ คลิปนี้ เอ็ม อี อาร์ อิมแอร์ แล้วนะครับเนาะ ลาพี่น้องไปก่อน เอาไปเจอกันคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ แซ่บกว่าสุดเทื่อพี่น้อง